สวัสดีครับ ผมแซม Deepal Galax กาญจนาภิเษกครับ วันนี้เรามาดูฟังก์ชันห้องควบคุมสภาพอากาศนะครับ ว่าใช้งานกันยังไง อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่ฟังก์ชันตรงนี้ครับปึ๊บ ไปที่โหมดสถานการณ์ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ห้องควบคุมสภาพอากาศ ฟังก์ชันห้องควบคุมสภาพอากาศสามารถใช้งานได้ เฉพาะเมื่อมีแบตเตอรี่มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอยู่ในโหมดเกียร์ P โหมดปกติ หลังจากที่คุณดับเครื่องแล้ว เครื่องปรับอากาศ ระบบความบันเทิง ภาพและเสียง และการปรับที่นั่งในรถจะยังสามารถใช้ได้ และจะยกเลิกโดยอัตโนมัติ เมื่อเหลือแบตเตอรี่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ โหมดประหยัดพลังงาน หลังจากที่คุณดับเครื่องแล้ว รถจะรักษาอุณหภูมิภายในรถ โดยใช้พลังงานเล็กน้อย และจะยกเลิกโดยอัตโนมัติ เมื่อมีแบตเตอรี่เหลือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ รถเรายังมีฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกหลายฟังก์ชัน ลูกค้าท่านใดสนใจทดลองขับ เชิญ Deepal Galax สาขากาญจนาภิเษกนะครับ ผมเซลแซมยินดีต้อนรับครับ ศูนย์ หก สี่ ห้า หก ห้า สาม เก้า เก้า สาม ครับ สวัสดีครับ